เอ็มเขาถือ แดงเดินรวยหน่อยนะ
สาธุ นันทอม นันทอม มาหน้าเลย นันทอม จะขึ้นละ จะเดินขึ้นละ
สวดอะไรกัน
เดี๋ยวองค์พุทธพุทโธเนี่ย ทุกคนจะได้สวด
พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ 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 พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ
พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ
พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ
โอมพุทธาพุทโธ พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ โอมพุทธาพุทโธ พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ
เดิน เดิน พุทธธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ
เดินไปให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุ ดูน้องด้วยนะ
ว่าเหมือนโดน
พุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุ
พระทองอยู่นี่
เออ อยู่นี่
อยู่นี่ไหม อยู่นี่มันร้อนนะ
Sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato
sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ
cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho,
āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalīkaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno. Bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ขอโต๊ะอะไร แล้วก็ขอผ้าแดง
ยังไม่เขียนก็ไปเอามาเขียน ใครยังไม่เขียนก็เอามา ใครเอาตัวอย่าง ทุกคนตั้งนะโมสามจบพร้อมๆ กัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni
Imāni
mayaṃ bhante
Mayaṃ bhante
bhattāni
Bhattāni
te cīvarāni สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
เตจีวรานิ
เตจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าห่มพระธาตุ
ผ้าห่มพระธาตุ
ถวายเป็น
ถวายเป็น
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เหล่าบรรพบุรุษ
เหล่าบรรพบุรุษ
เหล่าปู่ย่า
เหล่าปู่ย่า
เหล่าตายาย
เหล่าตายาย
เหล่าตระกูล
เหล่าตระกูล
ทุกๆตระกูล
ทุกๆตระกูล
นำพา
นำพา
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
ถวาย
ถวาย
ผ้าห่มพระธาตุ
ผ้าห่มพระธาตุ
จอมกิตติ
จอมกิตติ
ถวายเป็น
ถวายเป็น
พุทธ เพื่อสืบทอด
เพื่อสืบทอด
พระศาสนา
พระศาสนา
เจริญบุญกุศล
เจริญบุญกุศล
ในธรรม
ในธรรม
จรรโลงคุณงามความดี
จรรโลงคุณงามความดี
ทะนุบำรุง
ทะนุบำรุง
พระศาสนา
พระศาสนา
ส่งเสริมคนทำดี
ส่งเสริมคนทำดี
สืบพระศาสนา
สืบพระศาสนา
ส่งเสริมตนเองทำดี
ส่งเสริมตนเองทำดี
เจริญธรรม
เจริญธรรม
ปฏิบัติธรรมะ
ปฏิบัติธรรมะ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
และเผยแผ่ธรรมะ
และเผยแผ่ธรรมะ
บัดนี้
บัดนี้
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
บารมี
บารมี
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
โปรดเสด็จ
โปรดเสด็จ
มาเป็นสักขีพยาน
มาเป็นสักขีพยาน
ในการ
ในการ
ทำบุญสร้างกุศล
ทำบุญสร้างกุศล
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
และส่งกุศล
และส่งกุศล
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ทุกๆตระกูล
ทุกๆตระกูล
บัดนี้
บัดนี้
เหล่าลูกหลาน
เหล่าลูกหลาน
ขอสำนึกผิด
ขอสำนึกผิด
ยอมรับผิด
ยอมรับผิด
ขมากรรม
ขอขมากรรม
ขอเจ้ากรรมนายเวร
ขอเจ้ากรรมนายเวร
โปรดมารับกุศล
โปรดมารับกุศล
โปรดเมตตาเอ็นดู
โปรดเมตตาเอ็นดู
ให้โอกาส
ให้โอกาส
ให้อภัย
ให้อภัย
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ไม่ถือสาต่อกัน
ไม่ถือสาต่อกัน
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
พระพุทธองค์
พระพุทธองค์
ขจัดทุกข์ภัย
ขจัดทุกข์ภัย
บำรุงสันติสุข
บำรุงสันติสุข
โปรดบริหารจัดการ
โปรดบริหารจัดการ
แก้ไขวิบากกรรม
แก้ไขวิบากกรรม
ขอให้ทุกฝ่าย
ขอให้ทุกฝ่าย
รับการขมา
รับการขมา
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
นำไปสู่
นำไปสู่
สันติสุข
สันติสุข
ขอกุศล
ขอกุศล
เหล่านี้
เหล่านี้
โปรดอุ้มชู
โปรดอุ้มชู
ชีวิต
ชีวิต
ให้เจริญขึ้น
ให้เจริญขึ้น
มีคุณธรรมที่ดี
มีคุณธรรมที่ดี
ความคิดดี
ความคิดดี
จิตวิญญาณดี
จิตวิญญาณดี
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
มีสติปัญญา
มีสติปัญญา
แก้ไขปัญหา
แก้ไขปัญหา
อุปสรรคต่างๆสำเร็จ
อุปสรรคต่างๆ สำเร็จ
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
สืบต่ออายุ
สืบต่ออายุ
สืบต่อชะตา
สืบต่อชะตา
หนุนเสริมดวงชะตา
หนุนเสริมดวงชะตา
พลิกจากร้าย
พลิกจากร้าย
กลับกลายเป็นดี
กลับกลายเป็นดี
โชคลาภมั่งมี
โชคลาภมั่งมี
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
วาสนาเสริมส่ง
วาสนาเสริมส่ง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ค้าขายดี
ค้าขายดี
สุขสันติ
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 สันติสุขเทอ
สันติสุข
แต่ละคนยกมา
ยา
โอเค
อันนี้ตั้งแล้วเนาะ
ถ้าตรงนั้นไม่ต้องสั่งแดดนะอุบลนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอ้ดีดีตั้งใจสาธุนะพระพุทธเจ้ารักษาปลอดภัยทุกคนปลอดภัยปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
อุบลตรงนั้นไม่ต้องสั่งแดดนะ ไม่ต้องแดดก็วงรวมนั่นแล้วออกมาทำไม
วงตรงนั้นนี่คือที่ไหน ฮะ หัตถยาปานีเนาะ
หมอไอ้นี่
หมอไอ้นี่สาธุสาธุชัยสิทธิธนัง
สาธุ
ไป
ผมพยายามนะครับ
เนี่ยไม่ยกข้ามฝั่ง ยกข้ามฝั่งที่นี่มัน เดี๋ยวจะให้คน
ประเสริฐน้องป้าย น้องป้าย
ไป
ถ้าฮู้อินนี่เอาข้าวมาส่ง
พระแม่ธรณี คนหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ตัวเองถ่ายให้หน่อย
ยืนได้นะทุกเขา อ่ะ เสร็จแล้ว นันทองมาเลย อันนี้ของน้องป้ายเนาะ ของน้องป้าย ของครอบครัวนายประเสริฐ คชนะ สาธุ ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ
ของตระกูลไปเมืองกับตระกูลคำใจ
我代表黄氏兄弟来做功德，永续佛法，祝大家身体健康，万事如意，平平安安，家和万事兴。
大吉大利，四季平安，ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง ตระกูลอุ้ย ตระกูลอุ้ย 身体健康 สาธุ สาธุ
ตระกูลอุ้ย มาลี
ออย อุ้ยอะ ตระกูลอุ้ยใช่ไหม อุ้ย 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 อุ้ย
不是黄啊。
อ้อม อ้อม
不是黄啊。 อุ้ย อุ้ยอะ 不是。
รัสมุสเซน นี่ ภาษาอังกฤษอะ ตัวเองอะ ตัวโออะ โอ รัสมุสเซน Family
จอห์น กราส รัสมุสเซน
รัสมุสเซน Good luck โอเค
Good luck Good luck รัสมุสเซน สาธุ สาธุ ของรัสมุสเซน
รัสมุสเซน Good luck.
Good luck.
ไม่ใช่วุ้นเส้นนะ รัส
Good luck.
มุสเซน
วุ้นเส้น หมูเส้น
รัสมุสเซน
วุ้นเส้น
หมูเส้น
อันนี้ของ
ของแอน ของคุณจร
เอาต่อ อาจารย์ต่อ
ป้าทอง
นั่งฮัลโหล นั่งใกล้กันฮะ
แนนซี่ แนนซี่
แนนซี่ ตระกูลแนนซี่
ฮาว เชอรี่ ตระกูลฮาว ตระกูลฮาว
ตระกูลจัง
จังนะ
พ่อเขาจัง
อ๋อ พ่อเขาจัง
ตระกูลจัง
พ่อเร็ว ยก สดับ
เอาแล้วพี่ ดึงอย่างนี้ด้วย ดึงให้ถูกเขาด้วย
ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง
พี่หนูขอดูอักษร อักษรจีน
ดูอย่างเดียวแล้วถ่ายทำไม
โอเค ถ่ายด้วย
ขอถ่ายสิ ขอดูนี่ให้ดูนะ
รู้จื้อออนนภาก็อย่างเหรอ กติมากร อันนี้เนาะ อาจารย์ก็จะได้ห่มให้ออนนภา กติมากรเนาะ อันนี้ก็สายของหัตถยา ปานดี สาธุ สาธุ ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พลัง
บอย เข็มกัดมีก่อน เข็มกัดมีไหม
อยู่ตี้ไอ้บอม ไอ้บอยอะ
อ้าว มึงประกาศชื่อ
บอย บอย บอย
ประกาศชื่อ
เข็มกัดที่ไหน เอามาแจก เอาเข็มกัดมาแจกกัน
ยายจุ๋ม ใครวะชื่อยายจุ๋มอะ อ๋อ ยาย ป้าจุ๋ม
มึงต้องพูดไปแหละ มึงใครวะ ไม่อาจารย์อะไรวะ
ป้าจุ๋มไง ยายจุ๋ม เขาก็อ่านป้าจุ๋ม
ประกาศตามชื่อแหละ ใครเขา เดี๋ยวเขาก็ลุกขึ้นมา ไม่มีกันใครวะ เฮ้ย บีเอาน้ำให้ยังวะ
ได้ เอาน้ำ เอาน้ำอะ
อันแดง เข็มกัดมีบ่
เอาอย่างเหรอ
เข็มกัดมีบ่ หมดละ
อันนี้มีแบบนี้เนี่ย ตอนนี้มีหมด อ๋อ อันนี้ของป้าจุม อันนี้ของเฮียตี๋เนาะ พัดพิบูล น้อมถวายผ้าห่มพระธาตุผืนที่ 2 ขอให้ปลอดภัย โชคดี สันติสุข สาธุ ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พลัง
วุ้นเส้นขอเป็นตัวแทนให้เฮียตี๋ พัดพิบูลที่เชียงใหม่นะคะ